สวัสดีครับสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าของอาณาจักรล้านนานะครับ อาณาจักรล้านนาคือราชอาณาจักรของชาวยวนในอดีต ตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ตลอดจน 12 ปันนา เช่นเมืองเชียงรุ่ง มณฑลยูนนาน ภาคตะวันออกของพม่า ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสารวิน ซึ่งมีเมืองเชียงตุงเป็นเมืองเอก ฝั่งตะวันตกแม่น้ำสารวิน มีเมืองนายเป็นเมืองเอก และครอบคลุม 8 จังหวัดในปัจจุบันได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน และแม่ฮ่องสอน โดยมีเมืองเชียงใหม่เป็นราชธานี มีภาษาตัวหนังสือวัฒนธรรมและประเพณีเป็นของตนเอง ต่อมาถูกปกครองในฐานะรัฐบรรณาการหรือรัฐส่วยของอาณาจักรตองอู อาณาจักรอยุธยา อาณาจักรล้านช้าง และอาณาจักรอังวะ จนสิ้นฐานะอาณาจักรกลายเป็นเมืองส่วนหนึ่งของอาณาจักรอังวะในราชวงศ์ยองยานเป็นในที่สุด ล้านนาหมายถึงดินแดนที่มีนานับล้านหรือที่มีนาเป็นจำนวนมาก คู่กับล้านช้างหรือดินแดนที่มีช้างนับล้านตัว เมื่อปีพ.ศ. 2530 คำว่าล้านนากับลานนาเป็นหัวข้อโต้เถียงกัน ซึ่งคณะกรรมการชำระประวัติศาสตร์ไทย ได้ให้ข้อยุติว่าล้านนาเป็นคำที่ถูกต้องและเป็นคำที่ใช้กันในวงวิชาการ ปัญหาที่นำไปสู่การโต้เถียงกันนั้น สืบเนื่องมาจากในอดีตการเขียนมักไม่ค่อยเคร่งครัดในเรื่องวรรณยุกต์ แต่ก็เป็นที่เข้าใจกันว่าแม้จะเขียนโดยไม่มีรูปวรรณยุกต์โทกำกับ แต่ให้อ่านเหมือนมีวรรณยุกต์โทสำหรับคำล้านนาน่าจะมาจากพระบรมราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ว่าล้านนาหมายถึงทำเลทำนา ซึ่งทำให้คำว่าลานนาใช้กันมาเป็นเวลาเกือบครึ่งศตวรรษ ภายหลังพ.ศ. 2510 นักวิชาการระดับสูงพบว่าล้านนาเป็นคำที่ถูกต้องแล้วและชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อดร.ฮันเพนค้นพบคำว่าล้านนาในศิลาจารึกที่วัดเชียงสา ซึ่งเขียนขึ้นในปีพ.ศ. 2096 อย่างไรก็ดี การตรวจสอบคำว่าล้านนาได้อาศัยศัพท์ภาษาบาลี โดยพบว่าท้ายคัมภีร์ใบลานจากเมืองน่านและที่อื่นๆจำนวนไม่น้อยกว่า 50 แห่ง เขียนว่า ทสลกขเขต นคร ทสลักขเขตนคร แปลว่าเป็นเมือง10 แสนนา เป็นคำคู่กับเมืองหลวงพระบาง ที่ชื่ออาณาจักรศรีสตานาคนหุดหรือช้างร้อยหมื่น คำว่าล้านนาน่าจะเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยพญากือนา เนื่องจากพระนามกือนาหมายถึงจำนวนร้อยล้าน และต่อมาคำว่าล้านนาได้ใช้เรียกกษัตริย์และประชาชนโดยแพร่หลายมากในสมัยพระเจ้าตีโลกราช ส่วนใช้คำว่าล้านนาไทยนั้นเป็นเสมือนการเน้นเป็นไทยซึ่งใช้กันมาในสมัยหลังด้วยเหตุผลทางการเมือง หลักฐานทางประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่าดินแดนล้านนานั้นหมายถึงดินแดนบางส่วนของอาณาเขตบริเวณลุ่มแม่น้ำโขง ลุ่มแม่น้ำสารวิน แม่น้ำเจ้าพระยา ตลอดจนเมืองที่ตั้งตามลุ่มน้ำสาขาเช่นแม่น้ำกก แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำปาย แม่น้ำแตง แม่น้ำงัด โดยมีอาณาเขตทางทิศใต้จดเมืองตาก และจด เขตดินแดนด้านเหนือของอาณาจักรสุโขทัย ทิศตะวันตกเลยลึกเข้าไปในฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสารวิน ทิศตะวันออกจดฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขง ทิศเหนือจดเมืองเชียงรุ้ง ซึ่งบริเวณขอบชายขอบของล้านนาอาทิเมืองเชียงตุง เชียงรุ่ง เมืองยอง เมืองปุ เมืองศาสตร์ เมืองนาย เป็นบริเวณที่รัฐล้านนาแผ่อิทธิพลไปถึงในเมืองนั้นๆในสมัยโบราณได้กล่าวถึงเมืองขึ้นกับดินแดนล้านนามี 57 เมือง ดังปรากฏในตำนานพื้นเมืองของเชียงใหม่ว่า สัตตปัญญา ล้านนา 57 หัวเมือง แต่ก็ไม่ได้ระบุว่ามีเมืองใดบ้าง ปัจจุบันมีหลักฐานที่พม่านำไปจากเชียงใหม่ในสมัยที่พม่าปกครองเมืองเชียงใหม่พ.ศ. 2101 ถึง 2317 และได้แปลเป็นภาษาพม่า ต่อมาในปีค.ศ. 2003 ทางมหาวิทยาลัยย่างกุ้งได้แปลเป็นภาษาอังกฤษชื่อซิมมี่ยาซาวิน หรือตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ฉบับภาษาพม่า ได้ระบุเมืองต่างๆหรือล้านนาไทย 57 เมือง โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มเมืองคือกลุ่มเมืองขนาดใหญ่มี 6 เมือง กลุ่มเมืองขนาดกลางมี 7 เมือง กลุ่มเมืองขนาดเล็กมี 44 เมือง เช่น เมืองฝาง เมืองเชียงของ เมืองพร้าว เมืองเชียงดาว เมืองลี้ เมืองยวม เมืองศาสตร์ เมืองนาย เมืองเชียงตุง เมืองเชียงคำ เมืองเชียงตอง เมืองน่าน เมืองเทิง เมืองยอง เมืองลอง เมืองตุ่น เมืองแช่ เมืองอิง เมียงไลค่า เมียงล็อกจ๊อก เมืองปั่น เมืองยองห้วย เมืองหนองบอน เมืองสู่ เมืองจีด เมืองจาง เมืองกิง เมืองจำคา เมืองพุย เมืองสีซอ เมืองแหงหลวง เมืองหาง เมืองพง เมืองด้ง เป็นต้น การก่อตั้งอาณาจักรพญามังรายกษัตริย์แห่งหิรัญนครเงินยางองค์ที่ 5 ในราชวงศ์จังกราชปู่เจ้าลวกจกได้เริ่มตีเมืองเล็กเมืองน้อยตั้งแต่ลุ่มแม่น้ำกกแม่น้ำอิงและแม่น้ำปิงตอนบนรวบรวมเมืองต่างๆให้เป็นปึกแผ่นนอกจากเงินยางแล้วยังมีเมืองพะเยาของพญางำเมืองพระสหาย ซึ่งพระยามังรายไม่ประสงค์จะได้เมืองพะเยาด้วยการสงคราม แต่ทรงใช้วิธีผูกสัมพันธไมตรีแทนหลังจากขยายอำนาจระยะหนึ่งพระองค์ทรงย้ายศูนย์กลางการปกครอง โดยสร้างเมืองเชียงรายขึ้นแทนเมืองเงินยางเนื่องจากเชียงรายอยู่ริมแม่น้ำกกเหมาะเป็นชัยสมรภูมิตลอดจนทำการเกษตรและการค้าขาย หลังจากได้ย้ายศูนย์กลางการปกครองมาอยู่ที่เมืองเชียงรายแล้วพระองค์ก็ได้ขยายอาณาจักรแผ่อิทธิพลลงมาทางทิศใต้ขณะนั้นก็ได้มีอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อนอยู่แล้วคืออาณาจักรหริภุญชัยมีนครลำพูนเป็นเมืองหลวงตั้งอยู่ในชัยสมรภูมิที่เหมาะสมประกอบด้วย มีแม่น้ำสองสายไหลผ่านได้แก่แม่น้ำกวงและแม่น้ำปิง ซึ่งเป็นลำน้ำสายใหญ่ไหลลงสู่ทะเลเหมาะแก่การค้าขายและการป้องกันพระนครมีนครลำปางเป็นเมืองหน้าด่านคอยป้องกันศึกศัตรู สองเมืองนี้เป็นเมืองใหญ่มีกษัตริย์ปกครองอย่างเข้มแข็ง การที่จะเป็นใหญ่ในดินแดนแถบนี้ได้จะต้องตีอาณาจักรหริภุญชัยให้ได้พระองค์ได้รวบรวมกำลังผู้คนจากที่ได้ จากตีเมืองเล็กเมืองน้อยรวมกันเข้าเป็นทัพใหญ่ และยกลงใต้เพื่อจะตีอาณาจักรหริภุญชัยให้ได้โดยเริ่มจากตีเมืองเขลังนครลำปางเมืองหน้าด่านของอาณาจักรหริภุญชัยก่อนเมื่อได้เมืองลำปางแล้วก็ยกทัพเข้าตีนครลำพูนแคว้นหริภุญชัย พระองค์เป็นกษัตริย์ชาตินักรบมีความสามารถ ในการรบไปทั่วทุกสารทิศสามารถทำศึกเอาชนะเมืองเล็กเมืองน้อยแม้กระทั่งอาณาจักรหริภุญชัยแล้วรวบเข้ากับอาณาจักรโยนกเชียงแสนได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากพญามังรายรวบรวมอาณาจักรหริภุญชัยเข้ากับโยนกเชียงแสนเสร็จสิ้นแล้วได้ขนานนามราชอาณาจักรแห่งใหม่นี้ว่าอาณาจักรล้านนาพระองค์มีดำริจะสร้างราชธานีแห่งใหม่นี้ให้ใหญ่โตเพื่อให้สมกับเป็นศูนย์กลางการปกครอง แห่งอาณาจักรล้านนาทั้งหมดพร้อมกันนั้นก็ได้เชิญพระสหายสนิทร่วมน้ำสาบานสองพระองค์ได้แก่ พระยางำเมืองแห่งเมืองพะเยาและพ่อขุนรามคำแหงแห่งสุโขทัย มาร่วมกันสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ ในสมรภูมิบริเวณที่รุ่มริมฝั่งมหานทีแม่ระมิงแม่น้ำปิง โดยตั้งชื่อราชธานีแห่งใหม่นี้ว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ แต่ก่อนที่จะตั้งเมืองพระองค์ทรงได้สร้างราชธานีชั่วคราวขึ้นก่อนแล้วซึ่งก็เรียกว่าเวียงกุมกามแต่เนื่องจากเวียงกุมกามประสบภัยธรรมชาติใหญ่หลวงเกิดน้ำท่วมเมืองจนกลายเป็นเมืองบาดาลดังนั้นพระองค์จึงได้ย้ายราชธานีมาอยู่ณนครเชียงใหม่ในปีพ.ศ. 1839 และได้เป็นศูนย์กลางการปกครองอาณาจักรล้านนานับแต่นั้นนครเชียงใหม่มีอาณาเขตบริเวณอยู่ระหว่างเชิงดอยอ้อยช้าง ดอยสุเทพในปัจจุบันและบริเวณที่ราบฝั่งขวาของแม่น้ำปิงพิงคนที นับเป็นสมรภูมิที่ดีและเหมาะแก่การเพาะปลูกเนื่องจากเป็นบริเวณที่ราบลุ่มมีแม่น้ำไหลผ่าน อาณาจักรล้านนาเริ่มเสื่อมลงในปลายรัชสมัยพญาแก้วเมื่อกองทัพเชียงใหม่ได้พ่ายแพ้แก่ทัพเชียงตุง ในการทำสงครามขยายอาณาจักรไพร่พลในกำลังล้มตายลงเป็นจำนวนมาก ประกอบกับปีนั้นเกิดอุทกภัยใหญ่หลวงขึ้นในเมืองเชียงใหม่ ทำให้บ้านเรือนราษฎรเสียหายและผู้คนเสียชีวิตลงเป็นจำนวนมากสภาพบ้านเมืองเริ่มอ่อนแอเกิดความไม่มั่นคงหลังจากพญาแก้วสิ้นพระชนม์ก็เกิดการจลาจลแย่งชิงราชสมบัติ ระหว่างขุนนางมาก มีอำนาจมากขึ้นถึงกับแต่งตั้งหรือถอดถอนเจ้าได้เมื่อนครเชียงใหม่ศูนย์กลางอำนาจเกิดสั่นคลอนเมืองขึ้นต่างๆที่อยู่ในการปกครองของเชียงใหม่จึงแยกตัวเป็นอิสระและไม่ส่งเครื่องราชบรรณาการอีกต่อไป ในยุคนี้ล้านนาถูกเข้าแทรกแซงอำนาจจากอาณาจักรล้านช้างและอยุธยาซึ่งล้านช้างเป็นฝ่ายชนะในการแทรกแซงล้านนาส่งผลให้ล้านช้างได้เข้ามามีอิทธิพลเหนือหัวเมืองล้านนาทุกหัวเมือง ซึ่งเจ้าเมืองแต่ละหัวเมืองได้ยอมอ่อนน้อมและอยู่ภายใต้อำนาจส่งผลให้อาณาจักรล้านนากลายเป็นรัฐในอารักขาของล้านช้างในที่สุดในระยะเวลาสั้นๆซึ่งพระเจ้าโพธิสาร ราชได้กลายเป็นจักรพรรดิที่อยู่เบื้องหลังของการรวมล้านนา เข้าไว้กับล้านช้างในช่วงสั้นๆโดยให้บุตรชายได้ปกครองเมืองเชียงใหม่ส่วนตนเองเมืองหลวงพระบางต่อไป ซึ่งเมืองหลวงพระบางในช่วงนี้มีอำนาจเหนือแคว้นล้านนาทุกหัวเมืองหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งพระเจ้าบุเรงนองแห่งหงสาวดี ได้ทำศึกมีชัยชนะไปทั่วทุกทิศานุทิศจนได้รับพระขนานนาม พระเจ้าผู้ชนะ10ทิศ พระเจ้าบุเรงนองได้ทำศึกยึดครองนครเชียงใหม่ไปประเทศราชได้สำเร็จรวมทั้งได้เข้ายึดเมืองลูกหลวงและเมืองบริเวณ ของเชียงใหม่ไปเป็นประเทศราชด้วย ในช่วงแรกนั้นทางพม่ายังไม่ได้เข้ามาปกครองเชียงใหม่โดยตรงเนื่องจากยุ่งกับการศึกการกรุงศรีอยุธยาแต่ยังคงให้พระเมกุติสุทธิวงศ์ทำการปกครองบ้านเมืองต่อตามเดิม แต่ทางเชียงใหม่จะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการไปให้หงสาวดี ต่อมาพระเจ้าเมกุติทรงคิดที่จะตั้งตนเป็นอิสระ ฝ่ายพม่าจึงปลดออก และแต่งตั้งพระมหาเทวีวิสุทธิ์ผู้มีเชื้อราชวงศ์มังรายซึ่งสันนิษฐานว่าอาจเป็นพระมารดาของพระเจ้าเมกุติ ขึ้นเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่แทนจนกระทั่งพระมหาเทวีวิสุทธิ์สิ้นพระชนม์ ทางฝ่ายพม่าจึงได้ส่งเจ้านายทางฝ่ายพม่ามาปกครองแทนเพื่อคอยดูแลความเรียบร้อยของเมืองเชียงใหม่ และอีกประการหนึ่งก็เพื่อจะเกณฑ์พลชาวเชียงใหม่และเตรียมเสบียงอาหารเพื่อไปทำศึกสงครามกับกรุงศรีอยุธยา อาณาจักรล้านนาในฐานะเมืองขึ้นของพม่ามีการกบฏแข่งแย่งชิงอำนาจกันอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่แต่เชียงใหม่อย่างเดียวแต่เมืองอื่นๆในล้านนาก็ด้วย จนกระทั่งราชวงศ์ยองยานสถาปนาอาณาจักร รัตนประอังวะอีกครั้งจึงหันมาปกครองเชียงใหม่โดยตรง เชียงใหม่ภายใต้ปกครองของพม่าใช้เวลายาวนานถึง 200 กว่าปี แต่ก็มีบางช่วงที่สลับไปอยู่ใต้การปกครองของอยุธยาเช่น สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และก็มีบางสมัยที่เป็นอิสระแต่ถูกครอบงำและถูกปกครองโดยกษัตริย์ลาวนามว่าองค์ดำ องค์คำครับ จากอาณาจักรหลวงพระบางร่วม 30 กว่าปี